สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าโอ๊ตมีบทความจากน้องมัธยมปลายนะคะ มาอ่านกัน ยังมีอีกหนึ่งบทความนะคะ ก่อนที่น้องเขาจะไปพักร้อนนะคะ มีบทความนี้แล้วหลังจากนี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่งบทความแล้วโบก็จะอ่านให้อีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยมาดูกันซิว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ Heading South for the Winter Winter เนี่ยบางครั้งอ่ะเราจะได้ยินฝรั่งเขาไม่ได้ออกเสียงทีชัด winner winner แบบนี้ก็มีนะ ก็คือ winter นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ One monarch butterfly flies by คำว่า monarch อันเนี้ยเป็นประเภทของผีเสื้อนะคะ butterfly คือผีเสื้อปก็ไม่รู้หรอกว่า monarch เป็นยังไง monarch butterfly มันเป็นยังไง แต่สิ่งที่รู้ก็คือ monarch มันเป็นประเภทของผีเสื้อนะคะ Then another and another เขาก็บอกว่าผีเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยบินผ่าน แล้วจากนั้นก็จะมีตัวแล้วตัวเล่าตัวอื่นก็ค่อยๆบินผ่านกันมานะคะ As they fly, the butterflies seem to float in the sky. ผีเสื้อมันก็บินมาเนี่ยนะ ดูคล้ายๆกับว่าตัวมันลอยอยู่ในฟ้า เพื่ออาจจะแปลออกมาฟังไม่ค่อยสละสลวยเท่าไหร่นะคำว่า float เนี่ยนะ แปลว่าลอย เวลาที่มันลอย มันสามารถจะลอยบนฟ้าก็ได้ อย่างที่เขาเนื้อเรื่องบอก แล้วก็มันสามารถที่จะลอยอยู่บนน้ำก็ได้ ใช้คำเดียวกันเลยนะคะ They make beautiful shadows on the ground below. Shadow ก็คือเงาไง Beautiful shadow ก็คือเงาสวยๆที่พื้นนะคะ เพราะเงาเรามองเห็นบนฟ้าไม่ได้ใช่ไหมคะ Ground below ก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ต่ำ They seem to be everywhere ก็เหมือนกับจะมีอยู่ทุกพื้นที่เลย In fact, there are so many butterflies that the groups look like beehives in the trees. Beehive อย่างที่ภาพที่เห็นอยู่นะคะ คือรังผึ้งนั่นเองนะคะ เขาก็บอกว่าผีเสื้อกลุ่มนี้ที่บินใหญ่ๆ กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยไม่ใช่ตัวใหญ่นะ ตัวอาจจะใหญ่ก็ได้ เราไม่รู้หรอกว่าตัวใหญ่ไหมนะ แต่เป็นผีเสื้อกลุ่มใหญ่จำนวนหนึ่งบินอยู่บนฟ้าเนี่ยนะ ดูแล้วมันก็เหมือนกลุ่มของผึ้งนั่นเองนะคะ แต่ผึ้งเขาอยู่บนต้นไม้นะ And when they fly, the sounds of one hundred fifty million monarch wings creates a soft sound as though it is raining.
แล้วในขณะที่เจ้าผีเสื้อกลุ่มนี้นะจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะทุกคน ปีกเนี่ยทำให้เกิดเสียงเบาๆ นุ่มๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเสียงประมาณไหน เราต้องไปฟังเสียงผีเสื้อบินนะทุกคนโป๊ก็ยังไม่เคยได้ยินนะ ลองหาดูในอินเทอร์เน็ตว่ามีไหมนะ ยังไม่ได้search เหมือนกัน แล้วในขณะที่บินเนี่ย ก็ฝนตกนะ ฝนตกโป๊ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโบ๊ทเข้าใจถูกหรือเปล่านะว่าในขณะที่บินก็ฝนตกหรือในหรือในขณะที่ฝนตกอยู่ก็ยังได้ยินเสียงอยู่ดี อาจจะเป็นแบบนี้ไหม People say Mexico is the only place in the world where you can hear the sounds of butterflies' wings moving. ผู้คนก็บอกว่ามีแค่ที่เม็กซิโกเท่านั้นในโลกนี้เลยอะที่สามารถจะได้ยินเสียงปีกของผีเสื้อ เวลาผีเสื้อบิน แสดงว่าคงมีปริมาณเยอะ อันนี้ก็คิดไปตามเนื้อหาที่เขาให้มานะ ที่อื่นอาจจะปริมาณไม่มากพอ เลยทำให้ไม่ได้ยินเสียงหรือเปล่า อันนี้ก็เดาเอานะคะทุกคน อ่ะ ต่อไป the migration migration เนี่ย ก็คือการอพยพโยกย้ายนะคะโป๊ะอะตอนแรกเจอโป๊ะก็อ่าน migration แต่น้องอ่าน migration ก็เลยเช็ค ปรากฏว่าน้องอ่านถูกโป๊ะอ่านผิดนะคะ <laughs> มันคือ migration นะ ไม่ใช่ migration นะคะ Every year, millions and millions of monarch butterflies migrate from the U S A and Canada. ทุกๆปีเลยเนี่ย เจ้าผีเสื้อโมนาชเนี่ย ก็อพยพจากอเมริกาและแคนาดา เป็นจำนวนล้านล้านล้านเลย ไม่รู้กี่ล้านตัว คือมันไม่ใช่แค่ล้านเดียวอ่ะ มันหลายล้านเพราะ millions มี S ก็คือหลายหลายล้านนะคะ They go to a place high in mountains of Mexico. ไปที่ไหน ไปที่ภูเขาไปที่สูงสูงของประเทศเม็กซิโก There they can escape from North America's cold winter temperature. ไปทำไม ไปเม็กซิโกอพยพจากอเมริกาและแคนาดา เพราะที่เม็กซิโกน่ะอุ่นกว่า แต่ที่อเมริกากับแคนาดาเป็นฤดูที่หนาวไง To get there, the monarch often travel over eighty kilometers a day. ในขณะเดินทางเนี่ย เพื่อจะให้ไปถึงที่เม็กซิโกเนี่ย เขาต้องบินนะ บิน แปดสิบ กิโลเมตรในแต่ละวันนะ a day นะคะ แต่ละวันไม่ใช่ว่า แปดสิบ กิโลเมตร เป๊ะๆด้วยมัน over เขาบอก over เนี่ยก็แสดงว่ามันไกล แปดสิบ กิโล เก้าสิบ กิโลร้อยก็ว่ากันไปนะคะ But what's really amazing is that the butterflies make the trip only once. ที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือผีเสื้อเนี่ย เขาเดินทางแค่ครั้งเดียวนะคะ Somehow they know exactly where to go. อันนี้ที่พี่โอ๊ตเดานะพี่โอ๊ตเดาแล้วก็เล่าให้น้องฟัง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าใจถูกไหมนะ คือเจ้าผีเสื้อเนี่ยเขาจะรู้ว่าจุดหมายปลายทางเขาอยู่ที่ไหน เขาก็จะมุ่งตรงไปที่นั่นเลย ไม่ใช่เขาจะแบบไปแวะตรงนั้นทีนึงแล้วก็ย้ายไปที่นึงแล้วก็ย้ายไม่ใช่ เขาจะมุ่งตรงไปที่จุดหมายปลายทางที่นั่นเลยทันทีนะคะ ต่อไป the effect on people แล้วมีผลกระทบยังไงกับผู้คน After the butterfly arrived in Mexico, people gather to watch. พอเจ้าผีเสื้อกลุ่มใหญ่นี้ไปถึงที่เม็กซิโกเนี่ย ผู้คนก็มาดูกันสิ มันสวยไงผีเสื้อมันสวยนะ The effect on people is amazing. ผู้คนก็แบบโอ้ย ประทับใจ ทึ่งอะไรจะทำนองนี้นะ Young and old, men and women. Young and old, men and women นะ ทั้งอายุน้อย ทั้งอายุมาก ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย Locals, people from far away, everyone is smiling and friendly. แล้วก็ผู้คนในพื้นที่ แล้วก็ผู้คนจากต่างถิ่นพูดไม่ได้อ่านคำว่า and มันต้องเป็น locals and people นะคะ เมื่อกี้อ่านเป็น local people มันความหมายคนละอย่างนะคะ มาถึงเห็นก็ยิ้มแล้วก็คุยกัน คนคุยกันอันนี้พวกก็เดาสงสัยคนคุยกันนะ ยิ้มให้กันแล้วก็คุยกันนะ It's as though the butterflies encourage people to be their best. เจ้าผีเสื้อเนี่ยก็ทำให้ผู้คนที่เห็นเนี่ยมีความรู้สึกสนุก มีความสุขแล้วก็ใจเย็น เพราะว่าคำว่า encourage คือเหมือนกับทำให้มีกำลังใจทำให้รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าผีเสื้อเขาสวยใช่ไหมล่ะ แล้วมาอยู่จำนวนเยอะๆมากๆเงี้ย เราก็ชอบไงดูแล้วเราก็มีความสุขใช่ไหมผีเสื้อ ใครเห็นผีเสื้อแล้วไม่มีความสุข ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีไหมนะโอจะอ่านให้ฟังทั้งหมดเลยโดยที่ไม่พูดแทรกนะคะ Heading south for the winter. One monarch butterfly flies by, then another and another. As they fly, the butterflies seem to float in the sky. They make beautiful shadows on the ground below. They seem to be everywhere. In fact, there are so many butterflies that the groups look like beehives in the trees. And when they fly, the sound of one hundred fifty million monarch wings creates a soft sound as though it is raining. People say Mexico is the only place in the world where you can hear the sounds of butterflies' wings moving.
The migration. Every year, millions and millions of monarch butterflies migrate from the U S A and Canada. They go to a place high in the mountains of Mexico. There, they can escape from North America's cold winter temperatures. To get there, the monarchs often travel over eighty kilometers a day. But what's really amazing is that the butterflies make the trips only once. Somehow they know exactly where to go. The effect on people. After the butterflies arrive in Mexico, people gather to watch. The effects on people is amazing. Young and old, men and women, locals and people from far away, everyone is smiling and friendly. It's as though the butterflies encourage people to be their best. วันนี้ก็จบเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนขยันฝึกนะคะ ฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะ อ่านออกเสียงให้ตัวเองได้ยิน ปรับโทน แต่อย่ากักเสียงนะ อย่างน้องที่เขาเรียนอยู่เนี้ยเขากักเสียง ตอนนี้ฝึกให้เขาอย่ากักเสียง วิธีการกักเสียงเป็นยังไง ก็ให้เรานึกถึงว่าเวลาเราร้องเพลงอ่ะ เราจะออกเสียงมาไม่เต็ม เพราะเราจะพยายามดัดเสียงไง เราอย่าทำแบบนี้ ให้เราออกเสียงมาเต็มๆ แต่ปรับโทนเฉยๆนะคะ ไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานนะคะ ไปละ บ๊ายบาย Have a good day. Bye.